มากินข้าวกันค่ะทุกคน มื้อเช้าของฉันก็เที่ยงวันแล้ว <laughs> มัวทำนู่นทำนี่เพลิน โอ้ยกินสักหน่อยที่จะเป็นลม นี่ ข้าว น้ำพริก มาทุกคน เที่ยงวันแล้วมื้อเช้าฉันเนี่ยขะแหน่งกระหล่ำ จิ้มน้ำพริกค่ะ ปลาร้า ก็รู้ไหม แม่ฉันน้ำพริกปลาร้ายังไงอะ เขาไปเอาน้ำพริกเผาดั้งเดิมฉันน่ะมา แล้วเขาก็มาหล่นน้ำปลาร้าใส่ <laughs> สั่งจะทำเนาะเนี่ยมะระขี้นก จิ้มแต่ก็อร่อยดีนะ อร่อย พริกเราอะไรมันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ แหน่งก็หลำ ปลาทูมั่ง เที่ยงวันแล้วมื้อเช้าฉันเนาะ สโหนรูดจากก้านมันออกมั่ง จากน้ำพริกราดไป มาเยอะเหอะ ใครอยากกินข้าวก็ฉันก็มา ข้าวเยอะอะ ปลาทู นุ่นต้ม ข้าวเยอะว่ะ ผักเยอะหลากหลาย มะระขี้นก ตัวฝักยาวฉันหยอดไว้เอง อร่อยเหรอ แตงกวาก็ปลูกเอง มีอยู่กกสองกกก็ได้กินแล้ว กินไหวเนาะ ขอข้าวหน่อยนะ แบบข้าวหน่อยก่อน มาแล้วทุกคน ขะแหนงกะหล่ำอร่อยว่ะ ซื้อมาถุงละ 10 บาท มะระขี้นกต้ม สโหน่น้อยเรือนงาม สมัยก่อนฉันก็เก็บดอกสโหน่ขายนะ เก็บขายตลาดเหมือนกัน ก่อนเยอะหาง่ายเนาะ ก่อนฉันเป็นแม่ค้าขายของตลาด เก็บผักบุ้ง เก็บตำลึงขาย สมัยเด็กๆ นะ รุ่นๆ น่ะ งมหงงมหอย เก็บผักบุ้งขายตามกลางไร่กลางนาไปนะ ฉันชอบกินแค่นี้นะ ปลาทูแอมสักหน่อย สมัยก่อนผักนางกลางหญ้าอะไรมันก็หากินง่ายเนาะ ปูปลาเนาะ กินชื่นใจ ข้าวกับน้ำพริกอ่ะ มะระขี้นกอะอร่อย น้ำพริกก็อร่อยว่ะ พริกเผาสูตรดั้งเดิมแม่ฉัน เขาไปเอามา แล้วเขาก็หล่นปลาร้าใส่ <laughs> ฉันก็บอกแกนี่ทำแปลกๆ กลับอร่อยเว้ยอ่ะ ถึงแม่เขาเป็นคนทำกับข้าว มันจะกินผัดเลย กินผัดวุ้นเส้นสักคำดิแก แม่ฉันผัดวุ้นเส้นไว้ใส่หมูบดใส่กุ้งแห้ง ใส่แตงใส่เห็ด ขอบใจทำ อิ่มแล้วแต่ยังอร่อยอยู่นะ กินผัก ข้าวหมดแล้ว ตอนบ่ายเดี๋ยวจะให้ยายกินน้ำจีน <coughs> ซื้อน้ำจีนมาด้วยนะ วันนี้กินมื้อเดียวพอเนาะ กินเผื่อเย็นไปแล้ว อร่อย ตรงนี้ทำกับข้าวใส่บาตรอยู่ ให้ยายใส่บาตรอยู่เปล่าไม่รู้ อิ่ม อื้อหือ จะให้ดู นี่ขนุนเชื่อม คุณนายป้าพรเขาเอามาให้เนี่ย กินข้าวแล้วก็ขอกินหวานสักหน่อยนะสักชิ้นนะ เหนียวหนึบเขาเชื่อมเลยเหนียวหนึบอร่อยมากเลย พอละ พอก่อน เดี๋ยวแน่นตาย กินตายแล้วตายเขาลือกันตายขายขี้หน้าเขานู่น ไอ้หนึ่งยายหลานยีดอกไม้ ตะกะตะกามกินจุกแน่นตาย <laughs> เห็นไหมทุกคนมันยะมันยังมั่งพอ เนาะมันก็หิวมันก็ อิ่มแต่มันอร่อยมันอร่อยไงทุกคน ผักนางกลางหญ้าเยอะแยะกับข้าวกับปลานี่มันกินชื่นใจฉัน